จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ให้กำลังใจและมอบสิ่งของแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ในพื้นที่ค่ะ นางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมเดินทางไปเยี่ยมเยียนกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอผักไห่และอำเภอมหาราชรวม10รายค่ะโดยได้พูดคุยให้กำลังใจพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภครวมถึงติดตามดูแลสภาพปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นอีกด้วยซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็กล่าวว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนบ้านผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้ค่ะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะได้ทำการสำรวจและพิจารณาครอบครัวของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตพร้อมมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคในการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมนี้ค่ะวัดตะโกค่ะได้มีการสนับสนุนถุงยางชีพในครั้งนี้ด้วย ในด้านที่อยู่อาศัยได้มีการประสานในอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การสนับสนุนเข้าไปดูแลปรับปรุงให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมดูแลสุขอนามัยในการป้องกันโรคโควิด -19 ควบคู่ไปด้วยค่ะ